คุณผู้ชมครับต้นเฟิร์นก็มีมากมายหลายชนิดนะครับตอนนี้เฟิร์นก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสำคัญนะครับหลายพื้นที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะสามารถที่ซึ่งฝุ่นสามารถที่จะเจาะเข้าไปในห้องหรือว่าไปในห้องทำงานรวมทั้งบริเวณพื้นที่ถนนพื้นที่ที่มีรถราวิ่งผ่านนะครับพื้นที่สาธารณะต่างๆ แต่ใครที่ต้องการนะครับต้องการให้ไม้ฟอกอากาศซึ่งก็มีหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นไม่ว่าจะเป็นต้นงาช้างพืชที่เป็นไม้ฟอกอากาศทั้งหลายเนี่ยนะก็สามารถที่จะนำฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศไปประดับไว้นะฮะประดับไว้ในห้องทำงานหรือว่าห้อง รับแขกห้องนอนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับใครอยากต้องสนใจต้องการเฟิร์นนะฮะเฟิร์นฟอกอากาศก็ติดต่อทางช่องของเราได้นะครับ inbox เข้ามานะครับผมก็จะได้ส่งเข้าไปให้นะฮะถ้าใครสนใจนะครับเฟิร์นเพื่อที่จะนำไปฟอกอากาศนะครับก็ติดต่อติดต่อทางช่องของเราช่องของเราได้นะครับนะฮะเดี๋ยวลองไปดูเฟิร์นนะครับว่าเฟิร์นเฟิร์นที่ผมจะนำไปนี่เป็นเฟิร์นชนิดอะไรนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นชนิดอะไรหรอกนะครับก็เดี๋ยวจะเพราะว่าที่นี่ที่พื้นที่ของเราเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับที่มีเฟิร์นหลายชนิดนะฮะเดี๋ยวจะลองเลือกหาต้นเล็กๆไปไปชำไว้แล้วก็ไปเลี้ยงไว้นะฮะที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นมากมายหลายชนิดนะฮะผมก็จำไม่ได้ว่าเฟิร์นทั้งหมดมีกี่ชนิดที่แถวๆนี้นะครับมีกี่สายพันธุ์นะฮะ เดี๋ยวจะลองไป ค้นคว้าดูนะครับเฟิร์นมีกี่สายพันธุ์นะครับแต่ละสายพันธุ์ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับสามารถที่จะเป็นไม้ฟอกอากาศได้ เดี๋ยวจะทดลองนะครับทดลองนำต้นเฟิร์นไป ไปชำหรือว่าไปเลี้ยงในขุยมะพร้าวในกะ อันดับแรกจะลองต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้เป็นต้นเล็กๆคือมีมีรากออกมานะฮะ มีรากออกมาเดี๋ยวจะลองเอาไป ไปปลูกดูนะครับไปปลูกไปชำดูนะฮะ ถ้าว่าใครสนใจก็ อ้าวดึงออกมาแล้วนะครับนี่ได้มาแล้ว อ้าวได้มาหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวจะไปลองหาต้นอื่นอีกนะครับต้นอื่นซึ่งมีหลายสายพันธุ์มากที่ที่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นอีกต้นหนึ่งที่คนละสายพันธุ์กับเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ถอนออกมาได้ ถอนออกมาได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะไป ล้างไปเลี้ยงดูนะฮะไปเลี้ยงดูใครสนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ อ่าเป็นต้นสายเป็นต้นเฟิร์นนะฮะต้นเฟิร์นที่เราสามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็ไป นำไปประดับในที่ทำงานหรือว่านำไปประดับที่ ห้องนั่งเล่นนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศได้อย่างดีด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ต้นเฟิร์นมาแล้วนะครับ ก็จะเอาผมก็จะนำมา ชำไว้หรือว่านำมาเลี้ยงไว้กับขุยมะพร้าวนะฮะ เพื่อให้เพื่อให้รากของเขาเนี่ย ได้ รักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับ ก็เอามาเอามา นำมาให้ ห่อไว้กับขุยมะพร้าวนะครับ มัดกับเทปนะครับมัดกับเทปนะฮะถ้าว่าใครมีลวดนะครับมีลวดหรือว่ามีวัสดุที่สามารถที่จะมัดไว้ได้นะครับก็สก็นำมาดัดแปลงได้เช่นกันนะเฟิร์นนี่จะชอบ ชอบ แสงขนาดเขาเรียกว่าแสงรำไรนี่นะครับแสงรำไร ไม่ไม่ชอบแสงจ้ามากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะปลูกเฟิร์นนะครับก็หรือว่าเลี้ยงต้นเฟิร์นนี้ก็ต้องให้อยู่ในบริเวณแสงรำไร อันนี้ต้นนี้ไม่มีดินติดมานะครับก็เดี๋ยวผมต้องหาดิน นะฮะหาดินมาห่อ ได้ดินมาแล้วนะฮะได้ดินมาแล้ว ก็ เอาห่อนะครับ ระวังรากเขานิดนึงนะครับ ผมใช้เทปใสนะฮะเทปใสในการมัด อพอท่าน นำไปก็เดี๋ยวเรา เราก็จะนำไปใส่ แจกันได้เลยนะครับ ห่อให้ขอใครมี ใครมี <clears throat> ฝีมือในด้านการห่อนะครับห่อให้สวยห่อให้สวยก็สวยได้นะครับ ห่อห่อให้สวยตัดแต่งสักหน่อยนะครับ ตรงนี้พอดี ใบเขาไม่รู้โดนอะไรมาตัดแต่งเดี๋ยวเขาขึ้นใหม่ นะครับ เดี๋ยวใส่ดินเข้าไปหน่อย เพิ่มเพิ่มอาหารนะฮะเพิ่มอาหารเพิ่มดินเข้าไปหน่อย อย่าลืมว่า ต้นเฟิร์นเนี่ยเขาต้องการแดดแสงแดดที่ไม่ไม่จ้ามากนะครับไม่ไม่ต้องการแสงแดดจ้ามาก นะฮะเพราะฉะนั้นก็ นำไปไว้ในที่แดดรำไรในที่ร่มนะฮะหรือว่าในในสำนักงานใน ในสำนักงานในห้องทำงานนะครับ ในห้องทำงานห้องนั่งเล่นได้นะฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วก็เก็บเอาเอาไว้นะฮะเก็บไว้ในแจกันนะครับเก็บเอาไว้ในแจกันก็ได้นะฮะอันนี้สิบห้าบาทนะครับถ้าหากว่าใครสนใจก็สั่งซื้อมาทางเพจของเราได้นะครับผมก็จะนำจัดส่งไปให้คุณผู้ชมนะฮะ ทุกๆท่านด้วยนะครับใครที่สนใจไม้ฟอกอากาศนะครับเป็นอันนี้เป็นต้นเฟิร์นนะฮะต้นเฟิร์นสิบห้าบาทไม่รวมค่าส่งนะครับ นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถจะมีต้นเฟิร์นไปประดับไว้ในห้องทำงานหรือว่าห้องนั่งเล่นที่บ้านได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับติดตามกับคลิปหน้าจากทีมงานของเราครับสวัสดีครับ
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.